เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
พรุ่งนี้ผมว่าจะหยุดสักวันหนึ่งนะ
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ว่าจะพาลูกไปเที่ยว
ทำไมอ่ะแค่นี้พ่อให้หนูไม่ได้เหรอ
และสุดท้ายก็เจอ
หมอ ลูกผมอยู่ไหนอะ
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ตอนนี้อาการยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
หัวใจ
หมอต้องช่วยลูกผมเลย
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
พ่อคะ หนูรักพ่อ แม้พ่อจะไม่ได้ยินก็ตาม
พ่อก็รักลูกจ้ะ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ